สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ เมื่อนี้ก็เลิกงามยามดีครับ พาน้องใหม่ของ ทีมงาน หนองคายดินด่วน มารับตัวกลับบ้านครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมง ห้าสิบสามนาทีครับกำลังเดินทางออกจากคลองหลวงครับปทุมธานี ไปรับตัวน้องใหม่มานะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยว ถ้าถึงบ้านหรือจังใดก็ เดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งอีกครับว่า ที่มาที่ไป เป็นแบบใด ถึงไปได้รถ ตัวนี้มาใส่ ระบบเป็นยังไง ก็ ค่อนข้าง สภาพก็ รอบเบื้องหลายหมองครับ ก็มีตัวนี้แหละครับ สมราคาแล้วก็เหมาะสม ไปเบิ้งทุกหมองก็มีหมองดีหมองเสียหมอง นั่น กับตัวนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดแล้วครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ เดี๋ยวจะ รีวิวตอนลงให้เบิ้งครับ สวัสดีครับ